ที่สุดครับพี่น้องครับ กับศิลปินคนนี้ครับ ไรอัลกาจบัณฑิตครับ ต้องยอมรับเลยครับว่าน้องไรอัลครับคือศิลปินลูกทุ่งนะครับ ที่มีกำลังใจครับจากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ตามรักตามเชียร์อยู่เป็นเนืองๆอยู่ตลอดบ่ว่าน้องไรอัลเองครับ จะไปทำการแสดงครับ เวทีเล็กเวทีใหญ่กำลังใจครับของแม่ๆครับ มีให้อย่างสม่ำเสมอ ไม่เคยห่างหาย ไม่เคยขาดแคลนครับ อันนี้ต้องปรบมือครับ ปรบมืออีหลีให้กับแม่ๆที่รักลูกชายไรอัลอย่างแท้จริงครับพี่น้องครับ และวันนี้ครับวันที่ ยี่สิบสี่ ครับพี่น้องครับ กับคิวงานของไรอัลนะ ณ สิงห์บุรีครับ งานกาชาดของดีสิงห์บุรีนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ หน้าศาลากลางหลังเก่าครับพี่น้องครับนะฮะงานนี้ครับน้องไรอัลเองขึ้นมอบความสุขบนเวทีเนี่ยช่วงสี่ทุ่มนะฮะสี่ทุ่มครับ หลายคนที่อยู่ใกล้เคียง แม่ๆหลายคนครับ โอ้โห เตรียมโตกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มนะครับ ก็มาไล่ครับ เตรียมกันแบบเยอะอีกแล้ว คาดการณ์ครับเวทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาลัยแห่งความรัก เต็มเหมือนเดิมนะฮะพี่น้องครับอ่ะไปให้กำลังใจดีๆกับลูกชายแห่งชาติกันเนาะนะครับ กับประเด็นที่จะคุยกันครับ ตั้งประเด็นขึ้นมาแล้วก็เป็นคำถามครับ ถามแม่ๆเนาะว่าจริงหรือครับพี่น้องครับ จริงหรือตำนานเพลงลูกทุ่งกำลังจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แม่ๆครับ แม่ๆของไรอัลคิดว่าแบบใดครับ จะกลับมาไหมเนาะด้วยครับพี่น้องครับ ด้วยกระแสนะครับสมัยใหม่ ด้วยกระแสเพลงสมัยใหม่นะครับ ที่เขาครอบงำที่เขามาบดบังที่เข้ามากำลังจะกลืนกิน เพลงที่มีคุณค่าของบรมครูครับอ่าแต่ท่ามกลางสมัยใหม่ครับ ยังโชคดีพี่น้องครับ ยังโชคดีแม่นบ่ครับว่า ได้มีศิลปินครับ ที่ได้เดินตามเส้นทางลูกทุ่ง ได้หยิบยกผลงานเพลงลูกทุ่งที่มีคุณภาพที่มีคุณค่านะครับ ของบรมครูครับ เอามาขับร้องนะฮะ นั่นคือครับไรอัลกาจบัณฑิต พี่น้องครับ ยังโชคดีครับที่ยังมีเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ ที่เดินตามรอยบรมครูนะครับ ที่หยิบยกผลงานเพลงครับ ที่กำลังจะถูกกลืนกินกับสมัยใหม่ เพลงสมัยใหม่ขามาขับนะฮะ ที่เดินตามรอยบรมครู หยิบยกครับ เอางานเพลงลูกทุ่งที่มีคุณภาพนะฮะ เอาขึ้นมาฟื้นฟู เอาขึ้นมาขับร้องนะฮะ ผมเชื่อแน่ว่าครับ หลายคนครับ แม่ๆ ที่ดูคลิปกันอยู่ ผมเชื่อแน่ว่าบางเพลงครับ เฮาเองครับ อาจจะลืมเลือนไปแล้วว่า อ้าว เพลงนี้ เพลงนี้นี่นะ ยังมีอยู่ใช่ไหม นะครับ บางคนครับ เออ จริงๆด้วย เพราะอะไรครับ เพราะไรอันครับ พี่น้องครับ เออ หลายคนครับ ผมเชื่อแน่ว่าได้ฟังเพลงเก่าๆที่ไรอันหยิบมาร้องเนี่ย ผมคิดว่าแม่ๆต้องเอะ แล้วก็ โอ๊ะ แบบไหนครับ เออ เพลงนี้ล่ะ นี่ๆๆๆแม่จำได้แล้วเพลงนี้แหละ ที่ไรอันร้องเนี่ย สมัยนั้นนะ ตอนแม่เป็นสาวๆนะ นี่เพลงนี้ เออ พ่อเนี่ยมาร้องเนี่ย เพลงนี้แหละจีบแม่ แน่ ย้อนรอยย้อนวัยนะฮะ หลายคนฟังครับ กับงานเพลงที่มีคุณภาพ เพลงลูกทุ่งนะครับ มันคือท่วงทำนองหรือว่าเนื้อหาสาระของเพลงครับ ผมว่าครูเพลงเนี่ย เขาแต่งมาจากชีวิตจริงนะครับ กลั่นกรองออกมาเป็นเพลงเนี่ยครับ ตรงนี้ฟังแล้วครับหลายคนครับ แม่ๆหลายคนครับ ที่ได้เม้นที่ได้คุยกันใต้คลิปเนี่ยนะครับ ทุกคลิปเลยครับที่ผมเองได้ได้ทำคลิปเกี่ยวกับลูกชายไรอันเนี่ย แม่ๆบอกว่า เออ ฟังเพลงนะครับ ฟังแล้วมีความสุขครับ ฟังเพลงลูกชายร้องเนี่ยมีความสุขนะ หายเครียด หายเหนื่อยนะครับ ก่อนจะนอนครับ นอนบ่หลับก็ต้องฟังเสียงไรอัล เปิดไรอัลร้อง ตื่นเช้าขึ้นมาครับ ก่อนจะทำภารกิจอิหยังครับ ต้องหยิบโทรศัพท์มาเปิดเพลงไรอัล เหน็ดเหนื่อยจากภารกิจหน้าที่การงานครับ เข้าบ้านเข้าเรือนมาเหนื่อยๆ เออ สิ่งที่หายเหนื่อยได้ก็คือไรอัล ต้องเปิดไรอัลฟังฮะ ร้องเพลง นะ หลายคนครับ ผมเชื่อได้ว่า มีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ นะฮะ และก็หลายคนเลยครับ ที่คิดเหมือนกันที่ผมตั้งกระทู้เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ใช่แน่นอนนะครับ เพลงลูกทุ่งที่กำลังจะเลือนหาย แต่กำลังจะกลับมาโดยลูกชายไรอัลกาจบัณฑิตนะฮะ เอามาร้องนะครับ เอามาฟื้นฟู เอามาพลิกให้มันมีคุณค่า ให้มันมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่นะครับ พ่อๆแม่ๆครับ คิดเหมือนกันไหมเนาะ ท่ามกลางสมัยใหม่สมัยอินดี้พี่น้องนะ แต่ก็ยังดีนะครับที่มีลูกชายไรอัล น้องไรอัลครับ ถือซะว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่ แต่ว่าถือโอกาสตรงนี้เดินตามรอยบรมครู สร้างความสุข สร้างเสียงหัวเราะนะครับ สร้างแรงบันดาลใจ สร้างอะไรต่อมีอะไรมากมายให้กับแม่ๆนะครับ ที่ติดตามน้อง ได้เห็นน้อง ได้ฟังเสียงน้อง มีความสุขครับนะ นี่คือเรื่องราวดีๆครับ ถ้าจะพูดไม่จบนะครับพี่น้องครับอ่ะเย็นนี้ครับ อย่าลืมกันละกันครับพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับของไรอัลกาจบัณฑิตครับ ไปเจอเจอกันที่หน้าศาลากลางหลังเก่าครับ งานกาชาดของดีสิงห์บุรีกัน ไปม่วนๆนำกันหน้าเวทีนะ วันนี้ฮะ <laughs> กับคุณแรงใจสำหรับที่เข้ามาเห็นคลิปกันมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับ เมนใต้คลิปคุยกันได้เด้อ สวัสดีครับ